วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เข้าหอมาสองวันแล้วอ่ะเป็นไงบ้างถามพีพีหน่อย
เข้าหออะไรอ่ะ
ฮะ
เข้าหอไหน
หอพักไง
อ่า
หอพัก
เอวดีมาก ถ้ายากๆเนี่ยก็ทำได้ สคริปต์ผู้เขียนสิผู้เขียน หมายถึงหมายถึงเต้น pole dance เอ
อ่า
อ
โอ้ ตาย ใจหายเลย เป็นเต้น pole dance ใช่ไหม
ใช่
นี่ feedback เราดีมากเพราะว่า ไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นนักร้องตัวจริงอ่า
ร้องเพลง
นักร้อง ร้องเพลงร้องไห้ ก็มันซึ้งไงมันแบบมันอินไงใช่ไหม เออ แหมร้องกันแหละด้วยแบบเป็นพูดนะแหม